สวัสดีครับ ที่นี่ อาร์ ดี ดี รถดีเด็ดซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองนะครับ ผมขุนแผน เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ ศูนย์ สอง สอง เก้า เจ็ด ลูกค้าสามารถแอดไลน์ผมเพิ่มเติมได้จากเบอร์โทรนี้ อาร์ ดี ดี รถดีเด็ดเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทในเครืออาคเนย์แคปิตอลวันนี้นะครับผมพามาดูรถโปรโมชั่นอีกหนึ่งคันนะครับ เป็นตัว Toyota Altis หนึ่งจุดแปด อี นั่นเองนะครับ ในส่วนของ หนึ่งจุดแปด อี กับ หนึ่งจุดหก จี นะครับ มีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ ในส่วนของเรื่องออปชันภายในนะครับ มีความแตกต่างแต่ว่าในส่วนของ หนึ่งจุดแปด นะครับ ก็คือจะได้เครื่องยนต์ที่ค่อนข้างแรงนะอ่ะได้เป็น หนึ่งจุดแปด นะครับสำหรับ หนึ่งจุดแปด กับ หนึ่งจุดหก มีความต่างในส่วนของเรื่องการกินน้ำมันหน่อยหนึ่งนะ ไม่ถึงกับเยอะมากนะครับ มีเอ่อเขาเรียกว่าไงนะ กินน้ำมันมากกว่าอีกหน่อยนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราได้กลับมาก็คือความแรงนั่นเองนะครับ ที่ให้มาเพิ่มเติมนะครับ คันนี้บอกราคาเลยนะครับ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ราคานี้นะครับก็คือจะเป็นเฉพาะตัวรถนะครับ จะยังไม่ได้เก็บงานเก็บรายละเอียดนะครับรายการเก็บงานนะครับก็จะมีด้านหน้านิดนึงนะ เป็นรอยตำหนิหน่อยนึง อันนี้คือหนึ่งนะครับ แล้วก็มีบางจุดนะครับที่เพิ่มเติมนะครับ แต่ว่าจะไม่ได้ทำรายละเอียดให้แล้วนะครับ ก็คือฝั่งนี้ด้วยอีกหนึ่งนะครับ นอกนั้นก็จะไม่มีแล้วนะครับ แอร์เย็นฉ่ำนะครับ ล้างทำความสะอาดเพิ่มเติม สีขาวคันนี้ไม่ใช่ขาวปกติทั่วๆไป เป็นขาวแบบขาวมุกนะครับ เป็นออกเหลื่อมๆประกายด้วยนะครับตำหนิก็เป็นสะเก็ดหินเท่านั้นเองนะครับ พี่ลูกค้ารับราคานี้ได้ ก็จะอยู่แค่เพียง สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เป็นรถโฉมปี สองพันสิบหก นะครับ จดทะเบียนปี สองพันสิบเจ็ด บางทีผมพูดในคลิปไปอาจจะเช็ครถไม่ละเอียดดูดู detail อาจจะไม่ค่อยละเอียดนะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่วันนี้ก็จะพยายามนะครับ ดูรถนะครับ แล้วก็เช็ครถให้ดีมากขึ้นนะ บางทีรายละเอียดส่งมานะครับว่าเป็นปี สิบเจ็ด เนี่ย แต่พอลืมดูไปว่ารถจดทะเบียนอะไรกันแน่ รถผลิตปีอะไรกันแน่นะ อันนี้ก็จะเป็นความบกพร่องของผมเองนะครับ เล็กน้อยก็เดี๋ยวจะปรับปรุงแก้ไขเนาะอ่ะคันนี้นะครับเป็นปี สิบหก นะครับ จดทะเบียนปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ราคา สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น ได้เป็น Corolla Altis หนึ่งจุดแปด อี นั่นเองนะอ่าหล่อเลยทีเดียวนะครับ สีขาวมุกนะครับสวยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูภายในกันว่า มีอะไรบ้างที่เขาเปลี่ยนแปลงไปนะครับ อย่างแรกเลยก็คือนี่กุญแจนะครับ จะเป็นกุญแจแบบนี้นะ ไม่ใช่พุชสตาร์ทนะอ่ะเสียบด้านข้างนี้นะครับ เลขไมล์ณปัจจุบันนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันสี่ร้อย กิโลเมตรนะ หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันสี่ร้อย กิโลเมตร และก็ตำหนิอีกจุดหนึ่งตรงนี้นะครับ จะไม่ได้ซ่อมให้นะ จะถ้าตามร้านทั่วๆไปผมว่าน่าจะมีเปลี่ยนประมาณ สองถึงสามร้อย บาทโดยประมาณนะ อันนี้ขออนุญาตพี่ลูกค้าเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ภายในเนี่ยเขาจะได้มาเป็นเบาะหนัง แต่ผู้โดยสารด้านข้างนี้นะครับ เบาะก็จะมีตำหนิตรงนี้นิดนึงนะครับ ในส่วนของเบาะนะครับ ถ้าเป็นการเปลี่ยนใหม่เนี่ยก็จะอยู่เพียงแค่ราคาโดยประมาณ สามถึงสี่พัน บาทนะครับ ถ้าเปลี่ยนแค่เฉพาะคู่หน้าก็น่าจะอยู่หลักประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับ ภายในนะครับได้เป็น multifunction ในส่วนของพวงมาลัย ผมเปิดแอร์เลยดีกว่าร้อน <laughs> นะครับ พวงมาลัยนะครับก็เป็นแบบ multifunction นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ เปลี่ยนโหมดจากหน้าจอด้านนี้นะครับ ในส่วนของหน้าจอนะครับ ถ้าเป็น หนึ่งจุดแปด เนี่ย ปกติแล้วถ้าเป็นตัว V ตัวตัวท็อปเนี่ยครับเขาจะเป็นหน้าจอใช่ไหม แต่ว่าถ้าเป็น หนึ่งจุดแปด อี เนี่ยครับเขายังได้เป็นแบบ หน้าจอที่เป็น ขาวดำแบบนี้อยู่นะครับ แต่ว่าสามารถที่จะใส่ ซี ดี นะครับ แล้วก็สามารถใส่ ยู เอส บี เพิ่มเติมแบบนี้ได้นะอ่ะแอร์เป็นแบบอนาล็อกนะครับ มีช่องใส่เขาเรียกว่าไงนะที่จุดบุหรี่เพิ่มมาอีกหนึ่งช่องนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ สามารถปรับในส่วนของโหมด เพิ่มเสียงเออไม่ใช่เพิ่มเสียงสิ <laughs> เพิ่มเกียร์ลดเกียร์ในส่วนของ manual ตรงนี้ได้ด้วยนะอ่าก็ใครชอบความเร็วนะครับ เพิ่มเติมอันนี้ก็สามารถที่จะเปลี่ยนระบบเกียร์ให้เป็นแบบ manual แบบนี้ผลักออกมาตึ๊บหน้าอย่างนี้เราสามารถหน้าจอนะครับก็จะเป็นเกียร์หนึ่งนะครับ เราสามารถผลักขึ้นไปเป็นเกียร์สองนะครับลงมาได้นะ แต่ว่าณตอนนี้ครับคือเรายังไม่มีการขับเคลื่อนนะ ไม่สามารถที่จะปรับเกียร์ได้นั่นเองนะครับอ่ะนี่ผมขออนุญาตผลักเข้าไปเป็นเกียร์ออโต้ปกติก็คือเขาจะขึ้นสัญลักษณ์ว่าตัว D ขึ้นมาแบบนี้นะครับอ่ะโอเค ในส่วนของด้านท้ายนะครับจะไม่มีกล้องมองหลังมานะครับ ภายในนะครับถือว่าค่อนข้างสวยนะตำหนิมีบ้างเล็กน้อยนะครับ รอยขีดข่วนที่เป็นแบบเหมือนรอยมือไหมรอยมือจับเนาะนิดหน่อยนะครับ นิดหน่อย สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเอง ปี สองพันสิบหก นะครับนี่ ปี สองพันสิบหก จดทะเบียนปี สองพันสิบเจ็ด แต่ได้เป็นหน้าใหม่แล้วนะ บริษัทแรกนะครับก็คือลำดับที่หนึ่งเลย บริษัทอาคเนย์แคปิตอลนั่นเองนะครับ เป็นบริษัทของอ่า ผมเองไม่ใช่ผมไม่ใช่เจ้าของ <laughs> เป็นพนักงานนะ ก็คือลำดับแรกเป็นบริษัทของทางผมเองนะครับ ก็ลำดับที่หนึ่งลำดับต่อไปก็จะเป็นลำดับที่สองของลูกค้านะครับ หรือถ้าจัดไฟแนนซ์ก็เป็นลำดับที่สองของ ไฟแนนซ์นั่นเองนะครับ มีโหมดสปอร์ตมาให้นะ โหมดสปอร์ตนี้ก็เป็นโหมดเพิ่มในความเร็วนั่นเองนะครับ ถือว่า ออปชันความเร็วมานี้แม่จัดเต็มเหลือเกินนะครับ มี traction control มาให้นะครับ ควบคุมในส่วนของการลื่นสไลด์นะครับของบริเวณถนนที่อาจจะ เวลาเราเข้าโค้งนะ อันนี้ก็จะเป็นโหมดที่ควบคุมมานะ ก็คือ traction control นี้นั่นเองนะครับ เห็นไหม ที อาร์ ซี off ก็คือปิดอยู่นะครับ ถ้า ที อาร์ ซี on นะครับ อันนี้เขาจะหายไปนะครับ ซึ่งโหมดโหมดนี้เขาเรียกว่า traction control นะครับอ่ะก็เป็น รถอีกหนึ่งคันนะครับที่ ให้ราคามาค่อนข้างดีนะครับ ส่วนของรถดีเด็ดนะครับ สามารถเปิดปิดนะครับ พับกระจกได้เห็นไหม นะครับ สามารถพับกระจกได้นะครับ แล้วก็ ปรับเปลี่ยนในส่วนของการมองนะครับของเรา การมองเห็นของเรานะครับว่าเรา ปรับได้นะ เราขยับตัวเราอะไรเราสามารถปรับตรงนี้ได้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ออโต้มีหนึ่งบานนะครับ ประตูฝั่งนี้นะครับ แล้วก็อีกฝั่งสามฝั่งด้านล่างก็จะเป็นปกตินะครับ จะไม่ใช่ออโต้แต่เป็นแบบไฟฟ้าหมดแล้วนะครับ ถือว่าโอเค แอร์เย็นฉ่ำนะครับ สภาพถือว่าค่อนข้างดีนะครับ โดยรวมและสวยเลยทีเดียวนะครับ ได้เป็นสีขาวมุก สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ปี สิบหก จดทะเบียนปี สองพันสิบเจ็ด แต่เราได้โฉมใหม่นะอ่ะก็คือโฉมด้านหน้าที่ ผมเอาให้ดูนะครับ โฉมนี้นะครับเขาจะเรียกว่าโฉม minor change นั่นเองนะครับ กระจังหน้าเนี่ยการสังเกตเนี่ยกระจังหน้าก็จะประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นโฉมเก่านะครับ กระจังหน้าก็จะใหญ่ๆบานๆเลยนะครับ ตัวนี้ได้ดีไซน์ใหม่นะครับ minor change นะครับอ่าเป็นโฉมเดียวถึงสุดท้ายเนี่ยจะเป็นโฉมปี สองพันยี่สิบ นั่นเองนะครับ ซึ่ง โอเคนะ ค่อนข้างโอเคนะครับ ยังไม่ตกเทรนด์นะ ยังเป็นโฉมที่ลองจากโฉมใหม่อยู่นะครับ เดี๋ยวผมพามาดูห้องโดยสารตอนท้ายกัน ในส่วนของผู้โดยสารตอนท้ายนะครับ ก็ ถือว่าฝั่งนี้น่าจะยังไม่ค่อยได้ใช้งานมีใช้งานบ้างนะครับ แต่ได้มาเป็นเบาะหนังละ มุมนู้นนะครับ มีรอยตำหนิรอยขาดหน่อยนึง นะครับ อันนี้ก็จะไม่ได้ทำให้แล้วนะ ขออนุญาตแจ้งก่อนนะครับ มี ยู เอส บี สอง ช่องนะครับ ช่องใส่เอกสารภายใน Headroom Legroom ถือว่าค่อนข้างกว้างนะครับ แล้วก็ที่สำคัญได้ดำดุด้วย อ่ะ สีภายในได้เป็นสีดำนั่นเองนะครับ อ่ะ ในส่วนของด้านท้ายนะครับ ที่ใส่ของนะครับ ก็ก็กว้างขวางเลยทีเดียวตามสไตล์ของ Toyota Altis นะครับ โดยรวมแล้วค่อนข้างดีนะครับ ล้อนะครับได้มาเป็นแบบ ยางอะไหล่ด้วยนะ แล้วก็มีแม่แรงครบนะครับ ซีลยาแนวเดิมนะครับ เดิมๆนะครับ ตรงนี้ไม่ได้ทำนะครับ ด้านท้าย น็อตนะครับ หัวน็อตเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้ทำเม็ดอาร์คยังอยู่ อันนี้ขออนุญาตดูรายละเอียดเบื้องต้นนะครับ ถือว่ารถสวยนะครับ แต่ว่าถ้าพี่ลูกค้าท่านไหนอยากจะมั่นใจเพิ่มเติมนะครับ มาชมมาดูกันก่อนได้ถ้า ไม่เสียเวลามากจนเกินไป อย่างน้อยหนึ่ง เราทราบราคาแล้ว เรารู้ตำหนิแล้ว พอรับได้ไหมนะอ่ะในส่วนของห้องเครื่องนะครับ เดิมนะ นะครับ ถือว่าเดิมอยู่นะ ไม่ชนไม่เฉี่ยวไม่เกิดอุบัติเหตุมานะ แต่ผมไม่มั่นใจว่าน็อตเนี่ยมีการถอดหรือเปล่า แต่คิดว่าน่าจะ ไม่ได้ถอดนะ ไม่ได้ถอดทำสีนะครับ ตรงนี้ไม่ได้ถอดทำสีน่าจะเป็นรอยฝุ่น นะครับ ซ้ายขวาเลยนะครับ ฝาเดิมนะครับ สาม แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นได้เป็นสีขาวมุกได้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะครับแต่ยังไม่ใช่ตัวท็อปได้เป็นตัว E นะครับตำหนิมีนะครับ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขอล้างอย่างเดียวนะครับอันนี้ขอล้างทำความสะอาดอย่างเดียวจะไม่ได้เก็บงานเก็บรายละเอียดให้ตำหนิเล็กๆน้อยๆนะครับที่เป็นรอยหินดีดใส่นะครับต้องขออนุญาตพี่ลูกค้าไว้ด้วยนะครับและก็เพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งอ่ะเกือบไปแล้วกระจกนะครับมีรอย เปลี่ยนแปลงกระจกมานะครับที่ไม่ใช่ของ Toyota เห็นไหมนะตัวนี้จะไม่ใช่กุญแจประตูกระจกหน้าของ Toyota นะครับก็น่าจะมีการเปลี่ยนมาแล้วนะครับอันนี้ตำหนิก็มีจุดหนึ่งนะครับตำหนิมีอะไรบ้างนะครับกันชนหน้านะครับถ้าไปทำตามอู่ผมมองว่าอยู่ประมาณ สองพัน นะครับแล้วก็ประตูตรงนี้ก็น่าจะอยู่ สามพัน แต่ถ้าไม่ได้ซีเรียสนะครับก็เป็นรอยหิน กระดีดใส่ทั่วๆไปนะน่าจะไม่ไม่ไม่ได้เป็นปัญหาไม่ได้เป็นประเด็นอะไรมากนะครับแล้วก็เบาะนะครับที่อาจจะต้องเปลี่ยนหรือพี่ลูกค้าท่านไหนไม่ซีเรียสสามารถใช้ต่อได้เลยนะครับ อ่ะด้านข้างนี้นะครับกระดูกงูผมไล่ลงมาให้ดูนะครับถ้าในส่วนของกระดูกงูนะครับเนี่ย ถ้าคมๆนะครับถ้าเขาคมๆเนี่ยก็คือทำมาแล้วแต่แบบนี้นะผมเอานิ้วลูบให้ดูเลย นะครับเอานิ้วลูบให้ดูไม่บาดไม่คมนะครับเสียงเสียวเหมือนกัน <laughs> ไม่โดนนะครับเม็ดอาร์คเดิมนะครับดูในส่วนของร่องด้านข้างนะครับ ค่อนข้างจะเนียนเรียบนะครับเพราะว่าเป็นของเดิมโรงงานมานะครับปกติแล้วหลายๆที่ผมว่าเขาน่าจะเปิดให้ดูแค่นี้นะแต่ว่าเราลองมาไล่ดูเลยนะครับผมเอานิ้วไล่จับดูนะครับ เดิมนะครับไม่ได้ทำนะครับเม็ดอาร์คเดิมรถคันนี้ไม่ได้ทำครับก็ กระดูกงูถือว่ายังโอเคอยู่นะครับได้เป็นโฉมปี สองพันสิบหก จดทะเบียน สองพันสิบเจ็ด แต่ว่าเราได้รถเป็นแบบหน้าใหม่นั่นเองนะครับผมขออนุญาต ไล่ใส่ตรงนี้นิดหนึ่งนะครับหรือว่าพี่ลูกค้าอยากจะมั่นใจนะครับบอกว่าโอ้โหราคาถือว่าค่อนข้างถูกนะ เอาไปเก็บงานเพิ่มเติมอีกหน่อยเดียวนะครับก็ประหยัดไปได้เยอะนะครับเก็บนิดหน่อยนะครับเพิ่มเติมอีกไม่ถึงหมื่นบาทนะลูกค้าได้รถที่ค่อนข้าง work เลยค่อนข้างจบเลยนะครับปี สองพันสิบหก จดทะเบียน สองพันสิบเจ็ด นะครับซื้อเงินสดได้ไม่เก็บ แวต แล้วจัดไฟแนนซ์นะครับจัดได้สูงสุดนะครับถึงแปดสิบสี่งวดเอ้ยไม่ถึงสิต้องบอกเลยประมาณหกสิบงวดนะเอ้ยประมาณเจ็ดสิบสองงวดนะครับโดยประมาณนะขออนุญาตใช้คำว่าโดยประมาณนะครับส่วนเรื่องดอกเบี้ยนะครับก็เป็นตามเรทธนาคารพี่ลูกค้าท่านไหนนะครับซื้อเป็นแบบเงินสดนะครับไม่เก็บแวตแล้วนะครับแต่มีค่าโอนอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นนะครับมีแค่ค่าโอน สองพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นหลายๆที่ นะจะมีค่าโอนหมื่น หมื่นห้าอะไรประมาณนี้นะเป็น ตามเต็นท์ตามอะไรเงี้ยแต่ว่ารถดีเด็ดขอเก็บแค่ สองพันเจ็ดร้อย บาทเป็นค่าดำเนินการในส่วนของการโอนนะครับไม่ถึงกับแพงเลยนะครับถือว่า ก็ก็ค่าดำเนินการทั่วๆไปหน่อยหนึ่งขออีกหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่าคันนี้ตั้งราคาไว้ค่อนข้างถูกมากๆเลย สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับขออนุญาตลดราคาไม่ได้นะอันนี้แจ้งกันก่อนนิดนึงนะครับสนใจไงก็ติดต่อทักทายได้นะครับเบอร์โทรผมด้านล่างนี้ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ ศูนย์ สอง สอง เก้า เจ็ด นะครับสภาพโดยรวมและสวยนะครับขอล้างทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งล้างให้นะรอบหนึ่งนะครับฝุ่นตำหนิมีหน่อยเดียวนะครับ รับได้สภาพนี้ผมว่าจบจบจริงๆราคา สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองได้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด อี ด้วยนะไม่ธรรมดาส่วนเรื่องของล้อลืมบอกเลยขอดูหน่อยสิสะพานยางถือว่าลึกนะครับสะพานยางถือว่าลึกมากๆนะครับแล้วก็ใช้งานได้อีกยาวเลยนะครับใช้งานได้อีกยาวๆยางนะครับเป็นปี สองพันยี่สิบสาม มา อีกนานเลยครับ สองพันยี่สิบสาม ยางใหม่ด้วยนะเป็นยางดันลอปปี สองพันยี่สิบสาม นะครับสนใจก็ติดต่อทักทายได้เบอร์ผมด้านล่างนี้ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ ศูนย์ สอง สอง เก้า เจ็ด นะครับหรือว่าจะแอดไลน์เพิ่มเติมมาเบอร์โทรผมด้านล่างนี้ก็ได้นะครับยังไงวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe ด้วยนะครับเพื่อได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ทางผมลงไว้นะครับอาจจะมีรถสวยๆถูกใจนะครับราคาดีๆนะตอนนี้นะอ่ะใครหาไว้ใช้งานสำหรับปีใหม่นะเอาไว้เที่ยวเอาไว้กลับบ้านนะต่างจังหวัดนะบ้านผมก็อ่ะอยู่ไกลกันพอสมควรเลยนะสนใจไงติดต่อทักทายได้ยังไงวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ